โอ้ my god เราไม่ได้มาประมาณ กี่วันแล้วพี่เสียบ โอ้เดือนแล้วครับ ครับผม เราไม่ได้มา
ได้นะแต่ว่า
อ่ะ ครับผมพบกับเราครับ ช่องกุยอาเจียง
สวัสดีครับ
พลายแก้วศักใบครับผมสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็ สวัสดี FC ควันเสียบ Channel
มี FC กับขวัญเลยบอ
ฝากแม่ ฝากแม่กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็วันนี้เรามาเยี่ยม
มา
อัปเดต
แอบดู
มาแอบถ่ายวันนี้เรามาแอบถ่าย
แต่
พลายเอกสิทธิ์นะครับ FC ก็ เป็นยังไงเอ่ยแทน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  ว้าว โอ้ my god เราไม่ได้มาประมาณ กี่วันแล้วพี่เสียบ โอ้เดือนแล้วครับ
หลายวันอยู่นะเกือบเดือน
ครับผม เราไม่ได้มา เกือบเดือนแล้วนะครับ FC
เอา
โอ้ ไม่เอา ก็รู้สึก จะมี ที่ท่าแววตา ตึงเครียดเนาะ ใช่ไหม ก็เป็นปกตินะครับ ก็ช้างตกมัน ที่ท่าแววตา ก็จะประมาณ ตึงๆหน่อย อู้ออกแรงเลย ถึงเดือนหรือยังครับ
เหลือประมาณสัก 3-4 วันจะ1 เดือน
ก็ถือว่าออกแรงเหมือนกันนะครับ ออกแรง ช่วงนี้ยังดูดีหน่อย
ครับ
จะเปลี่ยนช่วงไหนนี่
อะไรนะ
จะเปลี่ยน
เปลี่ยนนิสัย
ใช่
เริ่มเปลี่ยนแล้ว
เริ่มแล้ว
เ
เริ่มมีอาการ
ริ่มมีอาการกวนแล้ว <laughs> ปกติ
คือเวลา เข้าไปโยนหญ้านี้รู้สึกว่าจะมีตึงๆ
ถ้าเราไปยืนนานๆ ตอนนี้เขา มีรอจังหวะเหวี่ย
อ๋อ
งใส่
คือเขารอจังหวะ
ครับ
จะ กระโดดใส่เราหรือว่า
กระโดดใส่ ครับ แต่สไตล์เขาจะเหวี่ยงออกข้างคือ
เขาจะโบก
หันหลังก่อน
อ๋อ
แล้วก็
หัวเวียงข้าง
เหวี่ยงมาครับ
ก็เขาเรียกว่า ปฏิกิริยา บางเชือกไม่เหมือนกัน ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า เรามาอัปเดตอาการช้างตกมันนะครับ เราไม่มีเจตนาใดๆหรือเราไม่มีเจตนาที่จะมากวนเขา ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ถือว่าออกแรง
ถ้ายืนทางนู้นอ่ะไม่ค่อยชอบ
อ๋อ
ถ้ามาอยู่ด้านหน้าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ครับแต่ถ้าออกไปอยู่ทางนู้น ก็จะมีพฤติกรรมแบบอยากจะหันหน้าหาหน่อย ตอนนี้นะ
ใช่ครับ
ก็แปลกเหมือนกันอันนี้ก็เป็นเราเหมือนเราสังเกตได้รู้เรื่องใหม่ของเขาที่เขาไม่ชอบ
คือเปลี่ยน
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
บทบาทใหม่
บทบาทใหม่
<laughs> ไม่เหมือนกัน
ก็แล้วแต่ปีเนาะ
ปีไหม
ครับ
เหมือนกันไหมต่อปีบทบาทแบบ
มันก็จะมีเปลี่ยนเป็นบางเรื่องฮะและอีกสมมุติว่าเรื่องปีที่แล้วปีหน้าอาจจะไม่ได้ใช้
ครับ ครับผม
แล้วก็กลับมาใช้อีกปีถัดไปอะไรเงี้ยก็ ผมก็พยายามสังเกตเนาะเพราะว่า เราก็ไม่มั่นใจอ่ะอย่างเงี้ยเรามั่นใจแล้วว่าโซ่ที่เราใช้ตอม่อที่เราใช้เนี่ย
ครับผ่านแล้ว
มันผ่านแล้วนะครับแต่ว่าเราไม่มั่นใจตรงที่ว่าเราจะไปเข้าถึงตัวเขาเนี่ย อันนั้นมันเสี่ยงเกินไปเราก็เลยเลือกที่จะหลีกเลี่ยง
อันนั้นคือ ปล่อยไป
ปล่อยดีกว่าเพราะว่า
ปล่อยดีกว่า
เพื่อความชัวร์นะ
เพื่อความปลอดภัย
ครับ
ทุกๆฝ่าย
ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
ก็บางที ให้เขากระโดดใส่เราบ่อยๆก็ไม่ดีนะครับ FC เนาะไม่ดีเลยไม่ดีเลย
ถ้าในความคิดของผมเนาะไม่ดีเลยครับแต่ว่า
ไม่ดีเลย ไม่ดีเลยนะครับ
อย่างบางตัวเขาอั้น
ใช่ครับ
มันก็ต้องใช้ให้การกระโดดเพื่อจะให้กระตุ้นความแบบฮอร์โมนมันหลั่งเร็ว ครับแต่ช้างเชือกนี้รูน้ำมันใหญ่แล้วก็ ไม่จำเป็นต้องให้เขาไล่เขาก็ออกครับก็แล้วแต่ช้างแต่ละเชือกไม่เหมือนกันครับ เราจะกินแต่อ้อยช่วงนี้
ส่วนมากจะมีแต่อ้อย
ครับอย่างอื่นไม่กิน
ดูนะครับ ออกแรงนะครับ
ครับ
ก็ อ๋อเขาหันไปทางนู้นคือมีช้าง
ดม
มีอยู่ฝั่งนู้นเชือกหนึ่ง
คือจริงๆเนี่ย เชือกเนี้ย จริงๆแล้วช่วง
ครับ
ที่เขา ผสมติดเยอะเนี่ยคือช่วงตกมัน
ครับ ครับ
ก่อนตกมันหรือว่าช่วงตกมันเนี่ยเขาจะผสมตัวเมียแล้วจะเปอร์เซ็นต์ที่จะมีลูกมีหลานเนี่ยเยอะ ครับ
แต่ก็ถือว่าออกแรงเหมือนกันเนาะออกแรงครับ
ออกแรงครับออกแรง ครับ
คือถ้าได้ผสมตอนนี้นี่คือชัวร์เลยนะครับ
ก็
ชัวร์ไหมผมว่าชัวร์เลย ติด
เอกสิทธิ์จะเป็นสไตล์ที่ว่าไม่ขึ้นพร่ำเพรื่อ ถ้าตัวเมียมาแบบสมบูรณ์เนี่ย
ครับ ครับ
เขาจะขึ้นแต่ถ้าตัวเมียมาไม่สมบูรณ์เขาจะหันหนี จะให้แบบ รวบรัดตัดตอนเนี่ย เขาไม่ใช่สไตล์ของเขา แต่ก็ เราไม่กล้านะท่านผู้ชม <laughs>
ก็ยังว่าแหละครับก็ยังว่านะครับ
มัน
คือมีส่วนน้อยนะครับที่เราจะใช้ช้างตกมันแล้วทับนะ ก็มีช่วงหนึ่งผมเห็น
ก็มีแต่ว่าอันนี้คือ เขาช้างเขารู้กันนะแล้วก็
คือไม่ใช่เขาว่าไม่ใช่รู้กันนะครับ คือเขาทำ แบบนั้นมาประจำประจำทุกปีทุกปีทุกปี ควานก็บอกอยู่นะครับ คือพระโชคชัยนะครับนี่ ออกแรงเหมือนกันนะครับ ควานก็บอกว่าถ้า วันไหน ไม่ให้เข้า เขาก็ไม่เข้าเหมือนกัน
อ๋อ
มีเหมือนกัน
เขาก็มีเทคนิคของเขาเนาะ
ใช่มีเทคนิคของเขา
เฉพาะสูตรเฉพาะตัว
ใช่ครับ สูตร คือสูตรใครสูตรมัน แต่ควานช้างเราก็ อยู่ด้วยกัน มาหลายปีใช่ไหมครับเป็น10 ปี ก็ความคุ้นเคย
ครับ
แล้วก็ นิสัย เขามายังไงเรารู้หมด
เขารู้
เราก็ลงรู้
แต่ก่อนอย่างนี้ทิศหมายที่ผมเอาไปผสมได้นะ
ครับผม
ผมจะทำตอหม้อ
ครับ
อันนี้เทคนิคของผมนะ
เทคนิคส่วนตัว
ครับตอหม้อเสร็จแล้วเอาโซ่ลอดไป
ครับ
ไม่ได้ผูกนะ
ครับ
แล้วก็ไปผูกต้นนู้น
ผูกอีกต้นหนึ่ง
ครับเวลาเราจะปล่อยเราก็ไปปล่อยต้นนู้น
ใช่
ไหลโซ่ไป เวลาเราจะต้องการให้ช้างกลับมายืนในเขตหรือว่าระยะของเราเนี่ย
ครับ
เรารอจังหวะ คือพยายามรอจังหวะให้ตัวเมียเดินไปด้านหลังทีนี้เขาก็เดินตามตัวเมีย
ใช่
เราค่อยย่นโซ่เข้ามาเรื่อยๆได้ขนาดที่พอเหมาะ ครับแต่เวลาผสมเราก็ปล่อยออกไป
คือแบบนั้นนี่เราต้องทำคนเดียว ใช่ไหม
ก็ได้แต่ว่าอย่าให้ควานตัวเมียไปรบกวนต้องมีจังหวะ
ใช่ครับ
ต้องใช้อย่าใช้การบังคับอ่ะต้องรอจังหวะให้เขาเดินมาแล้วเราก็
ถ้าอย่างนั้นถ้าเอาคนเยอะไม่ได้นะครับอย่างนั้น
ครับไม่ได้
อย่างมากก็คนสองคน
ครับ แต่ก่อนเคยทำแบบนั้นแต่ทุกวันนี้ ผม <laughs> ไม่กล้าทำแล้ว <laughs> ไม่กล้าทำเพราะว่า
เป็นธรรมดานะครับเราก็ต้อง ถ้าภาษาบ้านเราก็ กลัวดีกว่า
ครับ
กลัวไว้ก่อนดีกว่า
ครับถ้ากลัวไว้ก่อนจะปลอดภัยที่สุดครับ
ตรงภาษาผมคือ กลัวไว้ก่อนดีกว่าครับผมจะปลอดภัยที่สุด
มันเป็น คนเราเนาะ
ครับ
ผมพูดตรงๆนะ มันมีเรื่องผาดโผน เกี่ยวกับการขี่ช้างเกี่ยวกับการควบคุมช้างอ่ะมาเยอะ มาเยอะนี่อาจจะไม่เยอะเท่าบางคนแต่อาจจะเยอะกว่าบางคน
ใช่
เอกสิทธิ์เนี่ย ช่วงนั้นก็คึกๆอ่ะ
ครับ
เขาไถตัวเมียก็มีนะ อันนี้พูดแบบไม่อายเลยแต่ว่าเราก็เลย ทำให้เราอ่ะต้องคิดแล้วต้องกลัวไว้ก่อนเราถึงจะปลอดภัย ตอนนี้เราก็เลย
คือบทเรียนไม่ได้มาจากไหน
ครับ ครับไม่
ก็มาจากตัวเขาเอง
ประสบการณ์ตัวเองครับก็เลย
ประสบการณ์ตัวเองโดยตรงเลย อาจาร
ต้องกลัว <laughs> ครับ
ย์ดีๆเลยนะครับนี่ ใช่ไหมครับเหมือนของผมครับอาจารย์ดีๆครับ
ใช่ ครับ คือ ไม่รู้เนาะชีวิตลูกผู้ชายกับช้างพลายเนี่ยมันจะสอนกันเองบางคนจะได้มากได้น้อยก็แล้วแต่สถานประสบการณ์แล้วแต่
มันเป็น ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
คนบางคนก็เลี้ยงช้างพลายไม่เคยเกิดเหตุอะไรเลยเขาก็
ดี
ดีเขาก็
เขาก็ว่าของเขาดี
ครับผมก็ไม่ก็คือมันก็ดีอ่ะ
ใช่ครับดี
ผมก็มองว่าดีนะแต่ถ้าว่าเราได้ประสบการณ์แล้วเรารู้จักระมัดระวังตัวเองเราก็ดี
ครับ
ครับ มันก็
ดีเพิ่มขึ้นอีก
ครับดีเพิ่มแต่เราก็
ใช่
ต้องระวังให้มากๆ นี่หลังจากตกมันผมกะแล้วนะตามแผน
ครับ
จะทิ้งไว้ จนเขา ปกติร่างกายเขาปกติ
ประมาณ เดือนหนึ่งเดือนกว่า
ประมาณสัก
2 เดือน
กะไว้15 วันประมาณนะแล้วค่อย
เกื อบเดือน
test กันใหม่ test ก็หมายความว่าเข้าออกเข้าออกพาเดินเล่นแล้วก็พาไปนู่นไปนี่ให้คุ้นถนนให้คุ้น กับ
สิ่งแวดล้อม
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 แล้วค่อยรับงานครับแต่ก็คือจะใช้พายป๋องแทนไปก่อนที่จริงแล้วงานเอกสิทธิ์จะน้อยกว่าป๋อง แต่ก็ปีนี้ก็วิกฤตเหมือนกันก็งานก็ไม่ค่อยมี
ครับผม ครับผม
ครับ ก็ไม่ได้เร่งรีบ ยังโอเคอยู่แต่
แต่ยัง
ครับแต่อย่าไปยืนใกล้ๆมากนะ
ตึงๆ <laughs> แต่ดู
เพราะว่าเขาเหมือนเขาวัดระยะแล้วเขาพอที่จะเหวี่ยงใส่เราเขาจะเหวี่ยง
คืออย่างนี้นี่ ดูนะครับ FC เขาก็ มี แอบฟังเราเหมือนกันนะ
ฟัง
ช้างนี่รู้เรื่องนะครับ อย่าว่าไม่รู้เรื่องนะครับ ด่าเขาอะไรนี่เขารู้นะครับ เหมือนพี่แก้วของผมเนี่ย ถ้าเวลาเขากินน้ำนี่ผมไม่พูดแบบ
เขา
ทำไมวันนี้ทำตัวอย่างนี้ฮะ ทำตัวไม่ดีเลยวันนี้ เอายังไงนี่ถ้าอยากอยู่กับเราก็ต้องทำตัวดีๆถ้าไม่อยากอยู่กับเราเองก็ต้องทำตัวแบบนี้แบบผมพูดอย่างนี้เนาะเขาไม่กินน้ำเลย
ใช่ ใช่
เขาไม่กินเลยนะ
ป องนี่เหมือนกัน
ใช่
ผมเคยต่อว่าเขา
ใช่ครับ
ตอนนั้นมันอย่างนี้ ปองเนี่ย ช่วงเกเร ต่อว่าเขา พอว่าเขางอน
ใช่เหมือนกันเลย
ประมาณ 3-4 วันอ่ะกว่าจะปรับมาเป็นป๋องคนเดิมได้เนี่ยช่วงนั้นก็อย่างนี้พ่อเปลี่ยนคนเลี้ยงบ่อย ช่วงนั้นผมกับเอกเนี่ยไปเรีย
ครับ
นช่าง
ครับ
ทั้งสองคนช่างยนต์ทั้งสองคน ก็ไม่ได้ค่อยกลับบ้าน ทีนี้ช่วงนั้นอ่ะ เกเรก็คล้ายๆว่า หาเรื่องควานอ่ะช้างวัยรุ่นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ แล้วจังหวะที่ผมกลับมาวันเสาร์อาทิตย์
ครับ
วันศุกร์แล้ววันเสาร์ผมก็จับเลี้ยงวันอาทิตย์ก็จับเลี้ยงปกติ
ครับ
ผมก็เลย แบบ ว่าเขาอ่ะเขาก็ฟังออกนะ
ต่อว่าเขานิดนึง
ครับ จน ประมาณวันพุธ ผมได้กลับมาหาเขาอีกรอบหนึ่ง เขาถึงหายงอน แปลว่าเขาก็รู้เรื่องเหมือนกันนะ
รู้เรื่องครับรู้เรื่อง
ครับรู้เรื่อง เพราะเขาอยู่กับมนุษย์เนาะเป็นช้างเลี้ยงเนาะ
ครับใช่ครับ
ครับ
ความคุ้นเคยนี่รู้ภาษาเราเลยนะครับรู้ครับรู้มากด้วย เหมือน ก็เรา ง่ายๆคือเรา ตื่นขึ้นมาก็ไปหาเขา กลางวันก็ไปหาเขา ก่อนนอนก็ไปหาเขาก็อยู่ด้วยกันประจำครับ มันเป็นความคุ้นเคยที่เขาเรียกว่ามันบอกยากนะครับมันเป็นอะไรที่บอกยากครับ
มันของพวกนี้มันต้องสัมผัสเอง
ใช่ครับ
ครับสัมผัสเองแต่บางเชือกอาจจะได้ไม่ได้อารมณ์เหมือนพวกเราก็ได้
เห็น
บางเชือกเขาก็ไม่ได้ใกล้ชิดแต่พวกเรา
ครับผม
มันได้อารมณ์แต่ผมว่าประสบการณ์ผมกับสมหมายนี่คล้ายๆกันนะ
พอๆกันเลยครับ
<laughs> พอๆกันแต่เราก็อย่าให้เจอ แบบเดิมเลย
เราก็ไม่อยากเจอบ่อยครับ
ครับไม่อยากเจอบ่อย
ไม่อยากเจอบ่อย
ก็ขอให้มันพ้นแล้วพ้นไปเลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เริ่มกันใหม่
ก็ขอให้ไปไกลๆเลยดีกว่าไปไกลๆอย่ากลับมาอีกก็พอใช่ไหมไปแสบ
ครับ อย่ากลับเลย
อย่ากลับมาเลยนะครับ
<laughs> ไม่อยากเจอเอาบทเรียนตรงนี้เอาไว้สอนคนรุ่นหลังหรือว่า
<laughs> ใช่ครับ
เพื่อนใกล้ๆเพื่อนสนิทมิตรสหายดีกว่าอย่าเอาไปอย่าให้เกิดครับ
ครับผม ครับผม
แต่ถามว่า เกิดอ่ะมันดีไหมมันไม่ดีหรอกครับแต่ว่ามันจะเอามาเป็นแง่คิดได้ครับ
มันจะสอนเรา มันจะสอนเรา ก็เห็นที่เห็นผม ไม่เดินถ่ายนี่ไม่ใช่ผมไม่นี่นะครับผมไม่อยากกวนเขานะครับ FC ก็ถ้าผมเดินบ่อยนี่จะเป็นเป้าสายตาอย่างดีเลยนะครับ
ใช่ใช่ คนเลี้ยงช้างจะรู้ดีถ้าเดินไปเดินมาเขาเริ่ม
ครับ เห็นผมไม่ค่อยเดินนะครับก็ ดูแบบนี้เอาแล้วกันนะครับความหล่อๆ ควานแสบกับพี่เอกสิทธิ์นี่ยังรอเลย
ความแสบอ้วน เอกสิทธิ์เริ่มลดความอ้วนละ
<laughs> อ่ะมีอะไรจะฝากไหมครับผมฝากได้ครับ
ก็ฝากไปติดตามช่องควานแสบ Channel ด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ เป็นควานช้างเล็กๆนะฮะที่เลี้ยงช้างแล้วก็ พยายามถ่ายทอดความรู้สึกนะครับถ่ายทอดประสบการณ์
ครับผม
ถ่ายทอดความรู้นะครับ
ครับผม
เป็นวิถีคนกับช้างคล้ายๆกับ
วิถีชีวิตคนกับช้าง
ครับคล้ายๆของควาน
โอเค
สมหมายครับ
สโลแกนเดียวกัน
ครับสโลแกนเดียวกันนะครับ
สโลแกนเดียวกัน
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็ คุยกันสัพพะภาษาแลกเปลี่ยนประสบการณ์
คุยไม่หมด
ยังไม่หมดยังมีอีก
ไม่หมดมีอีกคุยได้ตลอดชีวิต
ครับผม EP หน้า EP หน้าครับผม ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพัน มายาวนานครับผม สวัสดีครับพี่แสบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพี่เอ